饭团子咕噜噜转 ข้าวปั้นแสนอร่อย 老奶奶用家里最后剩下的米饭，给他做了三个饭团子，带在身上。คุณยายทำข้าวปั้นสามลูกจากข้าวมื้อสุดท้ายที่เหลืออยู่ในบ้าน และให้คุณตานำติดตัวไปด้วย 老爷爷把饭团子别在腰上，真的是这样。这三个饭团子是用家里剩下的。คุณปู่ผูกข้าวปั้นไว้ที่เอว เป็นอย่างนี้จริงๆ ทั้งบ้านเหลือเพียงข้าวปั้นสามลูกนี้ 等我砍完这些树枝，我就吃早饭。到时候，我也会分一一些给你们的。เมื่อฉันตัดกิ่งไม้เหล่านี้เสร็จแล้ว ฉันจะทานอาหารเช้า และฉันจะแบ่งข้าวปั้นให้คุณในเวลานั้น 老鼠们说：“因为您给我们美味的饭团，所以国王想向您表示谢意。”หนูพูดว่า เพราะคุณให้ข้าวปั้นอร่อยแก่เรา พระราชาอยากจะตอบแทนบุญคุณ 老鼠国王准备了丰盛的酒席，请老爷爷吃，然后又送给他一个小木锤。这只这只小木锤有着神奇的力量。ราชาหนูเตรียมงานเลี้ยงอันโอ่อ่าให้ปู่กิน แล้วจึงมอบค้อนขนาดเล็กให้เขา ค้อนนี้มีพลังวิเศษ 老爷爷开心地回了家，他对着小木锤说：“请给我们一点儿吃的东西吧。”ชายชรากลับบ้านอย่างมีความสุข เขาบอกกับค้อนว่า ขออาหารให้เรากินหน่อย 说完，摇了摇木锤，眼前一一下子就出现了许多食物。老爷爷、老爷爷、老奶奶和小猫一起美美地吃了一顿。หลังจากพูดแล้ว คุณตาเขย่าค้อนและมีอาหารมากมายปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตา คุณตา คุณยาย และลูกแมวได้ทานอาหารร่วมกันอย่างอร่อย ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ